สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาวเนยจะพาทุกคนมาดูนี่ค่ะ แทนแทนแทนทุกคนมาดูพร้อมกันนะ นี่ก็คือมะเดื่อฉิ่งค่ะ มะเดื่อน้อยที่บ้านสาวเนยเอง ทุกคนมาดูใกล้ๆอุ้ยดีใจมากน้องออกลูกแล้วค่ะ แล้วแบบคือออกเต็มต้นเลยมาดูแล้วมาดูแล้วทุกคน อุ้ยลูกน้องน่ารักมากนะคะ ผิวของน้องนะคะ คือมีความมันวาวมากทุกคนจ๋านี่ใครเคยเห็นบ้างคะ หรือที่บ้านใครมีบ้างคะ เม้นมาบอกสาวเนยบ้างนะอุ้ยทุกคนเต็มต้นเลยอะ่ะ เป็นพวงๆเลย ดีใจมากเลยนะคะเนี่ย ในที่สุดน้องก็ออกลูกแล้ว โอ้ทุกคนดูสิคะ ผิวงามมากๆ แล้วทุกคนจ๋ามีตั้งแต่ยอดยันโคนเลยนะคะ นี่ทุกคนดู ที่โคนต้นของน้องก็มีนะคะโหนี่ ไล่ขึ้นมาลูกดกมากเลย นี่จ้ามะเดื่อฉิ่งน้อยของสาวเนยเองนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยหุย เพลินมากเลยนะคะเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมาปลูกนะคะ ตอนนี้น้องออกผลแล้ว ดีใจมากๆเลย นี่ค่ะทุกคน ไว้เดี๋ยวผลของน้องกินได้เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวสาวเนยจะมาชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงอุ้ยทุกคน แค่เห็นก็ภูมิใจมากดีใจมากเลยค่ะที่น้องออกลูก อุ้ยผิวสวยมันวาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าผลของน้องกินได้เมื่อไหร่เนยจะมาชิมให้ดูนะคะ อย่าลืมติดตามเนยด้วยนะ บ๊ายบายอุ้ยดีใจมาก